สำบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สำบายดี FC ทุกท่านทุกคน
สุดสายแม่นอยู่วัด
<laughs> สุดสายอยู่วัดติ ยันบ่อยู่วัด ยันอยู่ทุ่งนาคือเก่า มื้อนี้
อ้าว
มาเยี่ยม มาเยี่ยมเยือนทางหลวงพ่ออีก แล้วก็ได้ของแซ่บมาฝากตาไผ่ บางช่วงบางตอนก็สิบ่ได้อัดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อ มีแขกมาพี่น้อง มีแขกมาเยี่ยมมายาม นี่ มีแขกมายาม นี่รถจอดอยู่ทางหน้าวัดเนี่ย เฮาบ่สะดวก เฮาก็จะบ่ได้ถ่ายเด้อ อาการหลวงพ่อเป็นแนวใดมื้อนี้ ฮะ
นวดหากระเช้า
เมื่อย
เอารถพ่วงไปตู้มาเลย
นวดบ่มัน
ซื้ออยู่ แต่ว่าเขาซื้อซื่อ
มาในสมมุติว่า
ขึ้นมาแล้วนึกว่าแขกทางใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้แท้ พี่น้องบรรณาการ
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องบรรณาการ สบายดีนะไพ่
บรรณาการจะมาเยี่ยมนะพ่อ
เฮาละว่าคนทางใดสันดอกขึ้นมาพันแม่น พันแม่นพี่น้อง
ไทยพูนเพิ่นว่าเพิ่นมาต้อนเพิ่นมาเยี่ยมหลวงพ่ออีกมื้อนี้ก็ได้
หมากป้าเม้าซื้อซอยเฮา เอามาขาย แต่ว่าหมากนะเอามาแต่ไทย
แบ่งให้แม่สาวจอยนำ
มันสิว่ามานอนแจกนอนจุ่มอยู่นี่บ่ได้นะ วัดเฮาก็บ่ได้หลาย
ดีดมันออกสามว่า
พอออกบ้านห้วยม่วงมาจอบ มายาม
แซ่บนอนหลับ หาตรงซ้อน
พี่น้องมาจอบมาก็ได้
ซองยังเนาะ
ซอง
ออกพรรษานี่เด้
ออกพรรษาแล้วไปซุม
โดย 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 โดย
14 ค่ำไปซุมอยู่บ้านโพน
โดย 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 โดย
เพราะว่าถือ
มาคนเดียวบ่
มาคนเดียว
อ๋อ
ไปนำบ่
ว้าว ว้าวไปละบาด
แต่ลูกพ่อก็คือพ่อก็คักเนาะ
พอออกบ้านห้วยม่วง
โอ้ย
โอเคฮาเลย
ข้าเกี่ยวเขาเว้ย เกี่ยวเขา
ก็เป็นตาอยากไปนำอยู่ได้เนาะ
ว่าแล้วก็สิมาส่งอยู่ดอก
<laughs> โอ้ย จะแม่นเว้าตลกบ่เปลี่ยนแท้เนาะ คือเก่าบ่ ไอ้วัน เข้าโฮงเฮียนห้องเดียวกับเฮา หักเล่าสิเกิดก่อนเฮา
ลูกไอ้สิง
ลูกพ่อใหญ่สิงกวน บ้านห้วยม่วง
สิงกวน
เนาะ เราเว้าให้คนหัวสิเว้า
บ่แม่นหมู่เจ้าของหัวขยองหรอก หมู่เจ้าลุยน้ำมาโลด หมู่เจ้าเปียก
โอ้ เป็นเมื่อย ไผนวดให้เพิ่น
นี่แหละ นี่แหละ
โอ้
เพิ่นปลงหมดแล้วเด้ เพิ่นปลงศีลปลงหยัง โดย แล้วมันก็ได้แล้ว
โดย เจ็บโซ่สิเป็นหยังเนาะ
สุดท้ายแล้วเด้
มันเบิดปัญญาคว้าความเว้าเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ลูกหลานก็มาบ่ถึงบ่ทัน
ถือว่า เดี๋ยวนี้นั่น ได้แต่ศีลห้าเพิ่นน่ะ เพิ่นปลงมาแล้ว แล้วแม่ออกเฮาก็บายได้
แม่น เจ็บโซ่เนาะ ก็เบิ่งแยงบายได้หั้นแหละ
ถ้าลูกเมียบ่เบิ่งไผสิเบิ่งน่ะพระตะพระเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่น
แม่นหั่นแหละ
เออลูกหลานบ่เบิ่งไผสิเบิ่งบัดนี้เอ้า
ออกต้นญาติโยมเบิ่งหั่นแหละ
จังหวะ
ผู้อื่นมาเบิ่งมันก็บ่เบิ่งแล้วบ่
แม่น
ในเฮือนเอ้ยน้องเฮาในบ้าน
เบิ่งก็เบิ่งได้หั้นแหละ
เบิ่งได้
บ่แม่น
โดย
ต้องลูกกับเมีย
เนาะ
แม่น
และจับบายเนาะผู้อื่นได้แต่เบิ่ง
นั่นแหละนั่นแล้ว นั่นแล้วยังว่า
นางวาดเมื่อละบ่
เมื่อแล้วพัวมาเอาแล้ว
โอ้
ป้าข่าวเฮาก็ได้ลาเพิ่นเมื่อ
เจ้าว่าเธอสิยอมใจ
นางตาไปใส่มัน
โอ
ไหน
เอาลูกมาลิ้นมันบ่อยู่มันบ่
้ย ช่วงไอ้เช้า
โอ้บักห้ำบักห้ำให้
สบาย บ่สบาย
ช่วงไอ้เช้า
แม่ออกบรรณาการมาเยี่ยมน้าไผ่
โอ้ย
ดีใจไว้บ่นะ
น้าไผ่กับน้าบ่าวมาเยี่ยม
สาวมากก็สิเมื่อย
ขน้อยจนไปปาดทั่ว
นั่นเป็นยังไงบ่ว่าแต่สาวเมื่อย
มึงเอาเลย
เตรียมตัวโลดจะพอเตรียมตัวถ่าเตรียมตัวยังเตรียมตัวถ่าตาย
เตรียมตัวโลด ขาตายอยู่ตรงนั้น
มือได้มันก็จะไปหันอยู่แหละ
มันจะไปห้องนั่น
มันเหยาะแม่นยันบ่
บ่ต้องคิดน้อยย่อยใจดอก
บ่แม่นหย่อเด้ ขาน้อยคือกันขาน้อยเฮ็ดกูเบี้ยกูมือนี่บ่ได้ขึ้นยังได้จักเทื่อ
พอเพียงแต่คิดว่า ให้มีให้คืนอยากคืนกินในช่องในใส่
เห็นมาจอบนี่ไปก่อนจะพอก็มีแล้วเนาะเขาว่า
ว้ายเมื่อมื้ออื่นน่ะไม่ลงไปเลยได้เฮ้ย แล้ว
แม่นแล้วบ่ฮู้
มันแหกข่อยแหกไปไว้ซัก
บ่ฮู้มือตาย
บ่ประมาทเพิ่นว่าอย่าประมาท
ฮู้มือเกิดแต่บ่ฮู้มือตายแม่นแหละ
แต่ว่าเตรียมตัวถ่าแล้วก็มื้อนี้มาได้ก็แม่นหลับโลก
ไปก็บ่รอดแล้วบ่
โอ้ยบ่รอดบ่รอดโอ้ย
บ่เดียวกันเบิด
ข่าวแท้ๆซะเนาะข่าวเมื่อแท้ๆบ่มีเวลามาสิเล่นเนาะข่าวเมื่อแต่เฮ็ดเวียกนั่น
เออคุย
มาแต่เฮิงแล้วนะไผ
เออหึงแล้ว
เออเพิ่นมาเฮิงแล้ว
โมงปลายแล้ว
เออ
ยังก็ไปนำ
อิหยังก็บ่ได้ไปนำมาข่าวเมื่อเฮ็ดแท้
มาอันนี้บ่ได้เห็นบ้าน
บ่ผ่าได้เลยทรมานเขา
เอาสิเป็นหยังสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังแต่งของกินแซ่บๆแล้วมาซุ่มกันอยู่วัดไป
ก็ยังว่ามันยังฆ่าชิ้นหา ยังล่าชิ้นหาบ่ได้
มีหมอตายอยู่บ่
เออยังมีหมอผูกอยู่ คันบอกโกนหัวเข้าไปแล้วมันบ่แล้ว บ่มาแล้วแท้คือโกนหัวเขา ยังเป็นคารวะอยู่นี่บ่เบิดดอกกิเลสน่ะ
เออก็แม่นนั่นแหละบ่เบิดแหละ
จังว่าเว้ากับพ่อเพิ่น
เอาลงท้องแล้ว
แต่ไผเจ้าเกี่ยวเขาและ
ยัง เว้ากับพ่อ
หน้าเฮาเลยจังแม่นมีแต่ไผไปเป่งน้ำ
โอ้ยกระจักอะไรขาน้อยกับบ่ฮู้
อืม
เว้ากับพ่อเพิ่น
เป่งน้ำเอาปลาเข้าหากะม่านเข้าหากะออกบัดไปเป่งเฮาว่าโอ้ย
พวกพม่า
เว้าซอ
แบตก็ใกล้จะหมดแล้วพี่น้อง เก็บภาพลูกหลานก่อนจักหน่อย ปาโธ่ ทีมงานหำดำ <laughs> โอ้ยหยอกลูกหยอกหลานซื่อๆ นี่นะครับรถนี่คือเก่งแท้นี่นะ บ่พุ้ยขับรถไทย ฮะ
ลงไปเอาสู สองไห้หน่อยนะ ลงไปเอา ทำหน่อย
วันนี้ป้าเมากับสีเมื่อละพี่น้องคำละ
ไห้ตัวบักเทินต้นน่ะอย่าไปเด้
คำแล้วแบตกับสีเบิดแล้ว
สูงกระโดดเนาะ
หมู่เบาเทิน หมู่รุ่นน้องแซวแซวมาซอย บ่ท่านได้เกี่ยวอ่ะสั่น สิพาซิ่งโอ้ย หำ ป้าเราจื้ออันปีมึงอันผ้าน่ะไปพอดน่ะนะ เมื่อ <laughs> พาลูกอันน่ะนะลูกสาวอีหยังก็ ไปพอดน่ะเด้ไปพอดแต่ยังน้อยนะ เออ ลูกสาวกองน่ะเด้เท่าอีหยัง เท่าเกตน่ะน้องชื่อเท่าเกตไปพอดแล้วได้รางวัลบาดได้เงิน หมอนี่เป็นโซเฟอร์พาปั่นรถถีบซ่อนเข้าไป เมื่อหวนมาปั่นกันเด้อส่วนไป กูถีบมึงเข้าไป <laughs> ซ่อนท้ายเด้อเฮ้ยขี่รถถีบหมอนี่ครับรถเก่ง ปั่นออกปั่นเข้า มึงได้เงินมาปั่นกูเด้อว่าฉันส่วนแบ่ง ของขวัญ <laughs> ไปสิเมื่อละพี่น้องบัดนี้ เว้าพื้นลูกพื้นหลานแต่ยังน้อยยังจำได้อยู่ เก่งแท้ๆได้นี่ เทินยังสู่บ่ได้นะเทินนี่ขี้กากหลาย โคตร สุดยอดสุดยอด ตะเว้นกระตกดินแล้วค่ำๆแล้วพี่น้อง เอาป้าเมาก็สิเมื่อแล้วแบตเตอรี่ก็สิหมดแล้วลืม มัวแต่เฮ็ดเวียกอย่างอื่นลืมสากแบตเตอรี่ตอนเที่ยง ขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ FC ผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ โอ้ยใส่ส่งขาสั่นบ่ มันสมควรป้าเว้าทีมหำดำมาแหละ <laughs> ส่งขายาวก็บ่ใส่ <laughs> เว้าหยอกลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ชายเอิ้นหำนี่เป็นตะแพงได้ คะแนนอย่าไปเอิ้นแนวใหม่ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดีทุกท่านทุกคน สิเมื่อละโชคดีบ๊ายบาย สาวแพงยังจดเลขจดหวยอยู่